โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่อง เอ็ม เอ็ม จี Thailand ที วี นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ เอ็ม เอ็ม จี Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะมา อธิบายเรื่องเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้แล้วทำไปแล้วนะ แต่หลายคนอาจจะกำลังรออยู่ที่จะให้ผมทำให้ ซึ่งจริงๆมันก็ช้าไปแล้วนะ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันมีมาสักพักแล้วนะครับ นั่นก็คือการรับของจากกิจกรรม Kakao Talk นะครับผมอ่าหลายคนอาจจะพบเห็นแล้วในช่องแชทหรือว่าในกลุ่มนะครับว่ามีการแจกของเยอะแยะมากมายเลยจากแอปพลิเคชัน Kakao Talk นะครับ แล้วก็วิธีการมันทำยังไง แล้วก็มันจะต้องมีขั้นตอนยังไง บางคนอธิบายเฉยๆอาจจะยังงงอยู่ หรือบางคนอาจจะทำได้แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆพาทำทีละขั้นตอนเพื่อความง่ายนะ เพราะว่าไอ้ Kakao เนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดมันเป็นแอปพลิเคชันของไม่แน่ใจว่าเกาหลีหรือเปล่า แต่ว่าภาษาเกาหลีมันเยอะนะ ก็อาจจะงงๆนิดนึงว่ามันกดยังไงแล้วมันเอาโค้ดมาใส่ยังไงนะครับ แล้วเราจะไปดูพร้อมกัน วันนี้โค้ดผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ครบ หก หรือ เจ็ด รายการเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะ มันอาจจะมีหมดอายุด้วย แต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็คืออันนี้ผมทำในคอมพิวเตอร์เนาะ ผมก็ใช้ emulation นะกัน เอ้ย ใช้ emulator นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพง่ายๆ หลายคนทุกคนก็เปิดที่หน้าโทรศัพท์ตัวเองนะครับ หน้าโทรศัพท์มือถือตัวเองนะครับ สิ่งแรกคือคุณจะต้องมีแอป Kakao Talk นะ คุณก็ไปโหลดมาซะนะครับ แค่นั้นเองนะครับ พอโหลด Kakao Talk เสร็จปั๊บนะครับ ก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ ทำการสมัครนะฮะ สมัครมันก็จะมีการให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ ไม่ยากก็เหมือนการสมัครทั่วไปนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่อีเมล ใส่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ใช้ หมายถึงว่าใช้จริง ใช้อีเมลหลัก อีเมลรองก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นอีเมลจริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีการส่งเหมือนรหัสตอบรับเพื่อไปกดยืนยันกันนะครับ แล้วก็มีการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งถ้าใครกดใส่เบอร์แล้วไม่ได้ ลองสังเกตดีๆ บางทีมันต้องเปลี่ยนเป็นรหัสบวกหกหก คือข้างหน้าต้องเปลี่ยนเป็นประเทศไทยก่อนนะ โอเคไหมพอเปลี่ยนประเทศไทยมันจะใช้ได้ผมว่าอันนี้ตรงนี้ไม่ยากทุกคนน่าจะทำได้นะครับ ทีนี้มันยากตรงที่พอเข้ามาปุ๊บ ให้ทุกคนมาอยู่ตรงหน้าจอเดียวกับผมนะ พอสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย ขั้นตอนการสมัครยากง่ายไง ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวคอมเมนต์ถามแล้วกัน แต่ว่าผมว่าทุกคนทำได้แหละ มันอีค่อนข้าง easy นะ สมัครเสร็จ อ่ะมาหน้าจอนี้ ทุกคนก็จะคล้ายๆกัน ก็จะ เอ้ย แล้วมันต้องไปไงต่อวะ จะงงๆใช่ไหม เราจะต้องกดลิงก์ลิงก์หนึ่งเว้ย ซึ่งมันเป็นลิงก์ของไอ้เพจ อ่า เกม Infinity Kingdom ของทางเกาหลีเขานะ ซึ่งผมได้ทำการพิมพ์ลิงก์มาให้แล้ว คือตรงนี้ คือตัวนี้นะ ตามนี้นะครับ เอช ที ที พี จุดจุด slash pf จุด kakao com slash อัน เอ่อ ขีดล่างนะครับ จี เค ตัวใหญ่ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ ซี ตัวเล็ก T ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ N O N E none นะ Copy ไปเลย พิมพ์ใส่อะไรก็ได้ที่คุณทำได้ หรือจะจดเอาก็ได้ยังไงก็ได้นะ Copy ไปนะครับ แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์นะครับในโทรศัพท์มือถือคุณซึ่งของผมเตรียมไว้แล้ว อ่าเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ แล้วกด enter มันจะสังเกตดูว่า มันจะพามาหน้านี้เว้ย นะ มันจะพาท่านผู้ชมมาหน้านี้นี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมยูซูคือไอ้บริษัทของเกมนี้นะ พามาหน้านี้เสร็จปั๊บ พวกนี้แหละคือโค้ดที่ต้องที่เขาแจกก็น่าจะมีหกอันนะแต่ผมใส่ไม่ได้อันนึงมันหมดอายุแล้วแล้วทำไงต่อถึงมันถึงจะเชื่อมกับแอปกากาวของเราแล้วก็เข้าไปเอาโค้ดได้ใช่ไหมเห็นตรงนี้ไหมครับมีคำว่า ซี เอช บวกแล้วก็เป็นสีเหลืองเนี่ยกดตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้นะปั๊บ มันก็จะมาเลยมันจะดึงโยงเข้ามาสู่ ไอ ดี เราทันทีเห็นปะ หลังจากนั้นมันก็ถามว่าคุณต้องการจะกด add event page อันนี้แน่นอนป่ะก็กด add ไปนะครับกดสีเหลืองนะเรียบร้อยทีนี้เราก็ทำการ add เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับวิธีการเอาโค้ดคือสังเกตดูตรงนี้จะมีเขียนว่าคูปองคูปองคูปองเห็นไหมข้างล่างคูปองก็อื่นไม่ต้องสนใจเพราะผมก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกเหมือนกันเรามาเริ่มต้นที่การแรกเลยดีกว่านะครับผมจะใส่โค้ดให้ดูแล้วก็ดูซิมันแจกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันแรกเลยนะไล่ทีละอันกดเข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนี้เห็นไหมมันจะเขียนว่า this content contain a coupon แปลว่าคือคอนเทนต์เนี้ยมีคูปองให้อยู่ด้วยนะคุณกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปอีกทีนะสบสองทีจนเจอหน้านี้นะมันเขียนว่า enter now เห็นปะกดอีกทีนึงนี่มันจะเขียนว่าเป็นข้อความเด้งขึ้นมานะครับแล้วเขาจะบอกคูปองได้ส่งไปที่ chat room แล้วอ่า จริงไหม กด enter ไปนี่ฮะคูปองได้ส่งไปแล้วคูปองอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งคูปองแต่ละคนจะไม่เหมือนกันมาเลยส่งให้กันไม่ได้นะทุกคนต้องเข้ามาทำเองนะครับคือสามารถ copy ไปได้เลยนะเนี่ย copy คูปองไปได้เลยนี่ copy ไปได้เลยนะดูซิเหมือนกันใน message เปล่าคือจริงๆพอกดสมัครเมื่อกี้แล้วไอ้ข้อความนี้มันจะเด้งไปที่แชท chat room เราเนาะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่คือ chat room เราเห็นปะ นี่ เอ้กาเกามันส่งมาเห็นไหมกลับสมมุติว่าสมมุติว่าเรากลับมาที่แชทเห็นไหมครับกาเกามันจะส่งมาแล้วไอ้ไม่ใช่กาเกายูซูยูซูจะส่งมาให้เราไปกดสมัครเมื่อกี้คืออันนี้นะครับซึ่งก็ เราสามารถเนี่ยดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะส่งมาเห็นไหมครับ kakaotalk ไทยแลนด์เนี่ยคือเราเพิ่งสมัครใหม่แต่ว่าเมื่อกี้คูปองคือส่งมาเนี่ยหน้าหน้าแชทอันนี้เนาะหน้าแชทนี้ก็คืออันนี้อ่ะเรากดเข้าไปมันก็จะเข้าไปอันเดิมเห็นไหมเป็นรหัสเดิมที่ผม copy ไว้ถูกปะใช่ไหมครับก็เป็นอันเดียวกันเนาะเพราะนั้นก็คือนี่คือวิธีการโอเคเราไปใส่โค้ดกันดีกว่า ว่ามันได้ผลจริงเปล่า ปึ๊บ copy มาเลยนะ แวม นี่ได้คือนี่เป็นกล่องแรกซึ่งเด็ดมากเพราะมันได้อันนี้นะครับท่านผู้ชมมันคืออะไรรู้ป่ะมันคือกรอบเว้ยซึ่งผมว่าหาซื้อไม่ได้นะแล้วก็ได้เพชรสามร้อยได้เพชรแดงสามชิ้นแล้วก็ได้กล่องเร่งได้ของทรัพยากรด้วย นี่เราไปดูกันว่ามีนี่มีกรอบเห็นป่ะ เป็นสไตล์แบบเกาหลี เปลี่ยนซะหน่อย เอา เดี๋ยวผมเปลี่ยนรูปดีไหม แต่จริงอันนี้มันเป็น ไอ ดี รองผมนะ ไม่ใช่ ไอ ดี รองอ่ะ มันเป็น ไอ ดี แบบผมไม่ได้เล่นอ่ะ อันนี้เป็นภาพ fan art ของน้องๆส่งมานะครับ เออ ผมลืมบอกไปช่องผม ใครชอบวาด fan art ส่งมาได้นะ ผมชอบใช้รูปจาก fan art ของน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามผมชอบหมดนะ คือใครส่ง fan art มาเดี๋ยวผมจะเอามาใช้เป็นโปรไฟล์นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ใน YouTube ด้วยนะครับ ดีๆต้อนรับนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบวาดเด็กๆอะไรเงี้ย ผมชอบนะ มันน่ารักดี นี่เห็นไหม เออ ได้ฟรีๆ สวยงามเห็นไหมครับ มาเรามาดูคูปองต่อไปกันดีกว่า เมื่อกี้เราเข้าวันนี้ไปแล้วเนาะ ช่วยกันจำนะ อ่า อันนี้ กดทีแรกหนึ่งที กดอีกทีหนึ่งจนมันถึงหน้านี้แล้วกด enter now นะ กด enter now เสร็จมันก็จะเตือนว่า message ส่งมาที่ห้องแชทแล้วครับนะ แล้วเราแต่เราไม่ต้องเสียเวลาเข้าก็ได้เรากด copy ตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็จะไปใส่ close นะครับ close close เว็บ บู ได้นี้ด้วย นี่คือ นักสร้างรับจ้างคือสมมติว่าปกติคนเล่นใหม่มันจะมีคนสร้างคนเดียวใช่ป่ะ มีตั๋วเนี้ยมันทำให้หนึ่งวันคุณมีคนคนงานสร้างของเพิ่มอ่ะอีกคนนึงอ่ะ ซึ่งทำให้ทำอะไรเร็วขึ้นเยอะนะครับ ดีมากๆเลย ถ้าใครยังไม่ได้เติมเงินซื้อคนงานก็ work นะ ได้เพชรมาอีกสามเม็ดว่ะ เอาดิ นี่มันเป็นที่เจ็ดซ่อนอยู่อันนี้ใช้ได้ อันนี้จะได้ บ้านขนมเจ็ดวันด้วย ไปดูซิว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง เราได้กรอบเนาะ แล้วเราก็ได้เมือง เดี๋ยวผมมาทำให้ดูว่าเมืองมันเป็นยังไงนะ ไอ้เมืองเจ็ดวันเนี่ย แต่ก็มันเป็นแค่แบบสวยงามชั่วคราวนะครับ นี่เปลี่ยนตรงนี้นะ ใครมีพวกของตกแต่งวิธีการนะครับ กดที่เมืองแล้วก็ตกแต่งนะ แล้วก็เลื่อนหาเอา เมื่อกี้มันเมืองขนมใช่ปะนี่ไง แทนแทนแทนกดใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนนะ กลางคืนก็จะแบบแสงไฟสวยงาม โอเคปะ แล้วก็ของที่ได้มาทั้งหมดนะครับ นี่หีบเต็มเลย เป็นสิบอันเลย แล้วก็ ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ สิบสอง สิบสอง บวกไปอีก สิบหก ได้มาอีก สิบหก เม็ด สิบหก เม็ดนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ได้อันนี้มาด้วย เนี่ยนี่มีคำว่า new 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 เนี่ย คือได้มาจากหีบของแจกของกาเกาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ลองไปทำตามกันดูทีละขั้นตอนเปิดช้าๆนะครับ ใครทำได้ไม่ได้ไงคอมเมนต์สอบถามทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกันง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ